รุ่นสักช่วง 2485 2490
ลูกศิษย์รุ่นแรกๆของอาจารย์ศิลป์ก็คือพวกที่ไปเป็นข้าราชการกรมศิลป์นะคะไปเป็นช่างปั้นเพราะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อให้ มีช่างปั้นมาปั้นอนุสาวรีย์ใช่ไหมเพราะมีการความต้องการที่จะให้สร้างอนุสาวรีย์เยอะมากแล้วทีนี้ คนอาจารย์ศิลป์คนเดียวมันก็ทำไม่พอแล้วจะให้ไปจ้างช่างฝรั่งมาอีก10-20 คนอะไรนี้มันก็ ดูจะสิ้นเปลืองเขาก็สร้างคนขึ้นมาและนักเรียนศิลปะรุ่นแรกก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อให้ไปเป็นข้าราชการรับจ้างทำงานให้รัฐบาลนั่นแหละ
เกี่ยวว่าไงครับ
อ๋อเออ
ซุ่มกันเตรียมคำถาม
จะถาม
พยายามจะลากมาจากวัดมาไงตอบ
ดีมาแต่
เปล่าเปล่าเพราะเราสงสัยคือเราได้ยินว่าพอพูดถึงเรื่องศิลปะคณะราษฎร
อืม
มาจนยุคหลังจากนั้นนิดนึงอย่างเงี้ย
อืม
ความสงสัยของเราคือเพราะเราก็อยู่ร่วมแบบสมัยศิลปะร่วมสมัยเนี่ยเราอยากรู้มันมีการเลือกที่จะจำเน้นจำอะไรหรือว่าเลือกที่จะลืมอะไรในรอบ เนี่ย30 20-30 ปีที่ผ่านมาที่เราสามารถที่จะเห็นได้หรือยัง
เลือกที่จะจำ
เน้นที่จะจำอะไรหรือว่าเลือกที่จะลืมอะไรในศิลปะร่วมสมัย
เลือกที่จะจำ
มีไหม เพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่พูดเนี่ยมันก็จะเป็น
มันมีศิลปะร่วมสมัยไหม
modern หรือว่าเป็นคณะราษฎรเลยเนาะแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเราไม่แน่ใจ
ถ้าเรื่องที่จะจำหมายถึงเรื่องที่ยังไม่ถูกพูดถึงเนี่ยคิดว่ามันมีมากมายเต็มไปหมดอ่ะเพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่มีใครเขียนอะไรทั้งนั้นน่ะ
เรื่องที่สมมติว่ามันเป็นเวอร์ชั่น ที่สังคมเลือกที่จะจำมีไหมหรือว่าสังคมเลือกที่จะลืมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขออนุญาตโปรโมท
แรง
มันมีงานของอาจารย์สุธีที่พูดถึงเรื่อง กว่าจะมาเป็นจำไม่ได้นะผมทำเรื่องนี้แหละ กว่าจะเป็นศิลปะร่วมสมัยไทยแล้วทีนี้ก็มีเรื่องการอ้างอิงถึงบทความของฝรั่งคนหนึ่งนะเป็นอังกฤษแล้วก็คำว่าร่วมสมัยบางทีมันลากกลับไปถึงตั้งศตวรรษที่19นี้เป็นต้นหรือคำว่า postmodern ก็ตามอย่างมีงานของดารินอินเหมือนก็มีการ reference ว่าคนที่ใช้คำว่า postmodern เนี่ยเป็นเหมือนจะเป็นศิลปินหรือเป็นใครสักคนหนึ่งซึ่งใช้คำนี้ในตัวงานวิจารณ์ในศตวรรษที่19แล้วว่าไอ้คำว่าร่วมสมัยจริงๆอ่ะ มันร่วมสมัยกับใครอย่างผมเคยเรียนกับอาจารย์สุธีแกก็บอกว่าสไตล์ของการพิชให้สีมันเพี้ยนน่ะแบบวอร์ฮอลอะไรเงี้ยหรือว่าการที่ใช้คู่สีที่มันตัดกันฉูดฉาดเนี่ยมันเกิดขึ้นใน 1960 ก็จริงแต่ว่าสปิริตของการใช้สีแบบนี้มันยังมีอยู่ในอะไรต่างๆอยู่ในทั้ง Equalizer ของโปรแกรม Windows Media Player ก็ตาม หรือว่าในการที่เราใช้ฟิลเตอร์กับโปรแกรม Photoshop ก็ตาม แล้วถามว่า Andy Warhol ร่วมสมัยไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้น และหรือกนกแหลมเปียบของ เฉลิมชัยอย่างเงี้ยถามว่าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งช่างพื้นบ้าน ทำการเรียกว่า ดำเนินรอยตามเส้นทางเนี้ยความร่วมสมัย ของเฉลิมชัยก็จะเกิดขึ้นอีก10ปี20ปีข้างหน้าเท่ากับว่าความร่วมสมัย มันมีลักษณะที่มัน ขยับเขยื้อนได้อะนึกออกไหมฮะซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันก็เป็นอีกอาจจะเป็นโจทย์วิจัยอีกอันหนึ่งก็ได้ที่อาจจะ ทำมาหากินได้ ต่อไป
ก็ให้พี่ทำไง <laughs> นิยามของศิลปะร่วมสมัย
อาจารย์ศิลป์ก็พูดไว้
อาจารย์ศิลป์ก็พูดไว้
อาจารย์ศิลป์ก็พูดไว้ใช่ก็มี
ใช่อย่าลืมกลับไปดูอาจารย์ศิลป์เป็นคำตอบแอบสูตร
เธอถามว่าอะไร
ไม่ฟังเลย
เรื่องจำ
ไม่แต่เรื่องที่เกียวถามอะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะนับว่ามีเรื่องอะไรได้บ้างเพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่มีใครเขียนเรื่องอะไร อย่างเป็นชิ้นเป็นอันทั้งนั้นน่ะดังนั้นในแง่นี้แล้วเนี่ย มันก็ไม่รู้จะลืมหรือจะจำอะไรเพราะยังไม่มีความทรงจำอ่ะ นอกจากหนังสือที่เกิดขึ้นประเภทพศนี้เกิดอะไรขึ้น จับเป็นหัวข้อเหมือนหนังสืออาจารย์สุธีอย่างเงี้ยไล่ยุคสมัยมาเรื่อยๆแต่มันไม่ได้ถูกจัดขึ้นเป็นธีมอ่ะ
เราเริ่มที่จะเห็นแล้วว่าเขาเลือกที่จะจำแบบอย่างถ้าง่ายๆคือ space ที่เขาเลือกจะจำอะไรเงี้ยคือมันจะเห็นว่ายุค 19 คนจะไม่รู้จักอย่างอื่นเลยยกเว้น304กับ About หรืออะไรเงี้ยค่ะคือมันเริ่มมีการจัดการความทรงจำของศิลปะร่วมสมัยแล้วว่าถึงแม้มันจะเป็นเล็กจุดเล็กๆก็ตามอะไรเงี้ยแล้วจากการเริ่มที่จะมีคนพยายามทำ archive
อืม
และเริ่มที่จะจับแบบ ไม่ได้จับภาพรวมอะเริ่มจับเป็นจุดเล็กๆอะเริ่ม archive เนี่ย 304 about อาจารย์มนเทียนอะไรเงี้ยคือมัน
อืมอืม อืมอืม
แล้วมันเป็น
กระปิดกระปอยอืม
ปัญหานะแล้วมันเป็นปัญหามากกว่าที่จะเป็นสิ่งที่ beneficial
เออ
ในภาพรวมในอนาคต
เดี๋ยวพี่รวบตึงให้ก็คือว่าของเกียวเนี่ย
ดึงแล้ว
คล้ายๆคล้ายๆจะบอกว่ามันมี active agent ที่มันหายไปเยอะ อย่างเช่นสมมุติว่าตอนที่ผมเรียนเนี่ยก็จะมี นิทรรศการของมูลนิธิหอศิลป์ร9ซึ่งเรียกว่ากว้านงานทุกอย่างมาแล้วก็บอกว่านี่คือยุคทองของศิลปกรรมร่วมสมัยก็คือใช้ narrative ที่บอกว่า มีองค์ประธานอยู่ แล้วก็บอกว่าองค์ประธานในยุคสมัยนี้ทำให้ศิลปินมีเสรีภาพในการแสดงออกบลาบลาบลาอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีหลาย agent อย่างเช่นร้อยต้นสนนี่คือจะมาในช่วงที่เศรษฐกิจมันบูมเราก็จะได้ดูงานฮอสเลกเนอร์ได้ดูงานฟรานซิสโกคลีเมนเต้คืองานของ painter ยุค 80 แล้ว agent พวกนี้ก็หายไปคือเรามองว่าถ้าเรารวบตึงให้เกี้ยวก็คือว่า ใครบ้างหายไปคือ space เนี่ยมันโผล่แน่ๆเพราะว่า space ของศิลปะเป็น space ที่ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงแต่ตัวละครหลายตัวก็โผล่เช่นคุณฉัตรชัยเอ้ยฉัตรวิชัยไม่ใช่คุณฉัตรไม่ใช่คุณฉัตรชัยก็คือแกก็เคยอยู่หอศิลป์ฤาษีมาก่อนอะไรเงี้ย หรือจันเจเป็นต้นจันเจก็เป็น agent ตัวหนึ่งนะที่สามารถ อภิปรายเรื่องที่ว่าความซาบซึ้งเกี่ยวกับอาจารย์ศิลป์ เมื่อ30 ปีที่แล้วโดยศิลปินคนหนึ่งที่ทุกวันนี้เป็นคนเด่นคนดังซึ่งก็พูดในเวทีของอาจารย์ธนาวิซึ่งผมคิดว่านอกจาก space แล้วมันก็เป็นเรื่องของตัวบุคคลกับเรื่องสถาบันการศึกษาด้วย อาจจะคุยกันยาวเรื่องนี้ต้องอีก session หนึ่ง
ก็คนที่เขียนประวัติศาสตร์หรือคนที่จัดการเก็บ organize archive นั่นแหละที่เป็นผู้มีอำนาจ หลักๆแล้วเราว่าในอนาคตนะ งั้นเราควรทำนะ
ใช่ฉะนั้นก็ควรจะอุดหนุน Reading Room
ไม่เรื่องที่ควรทำคือเรื่องที่เราเคยคุยกันทางอีเมล คือ นั่นอะใครนะคุณไพบูลย์
ท่านถู
ใช่
เออเล่าให้ฟังก็ได้นะว่า
คือ เออ
เออ
คืออย่างนี้ค่ะคือมัน <laughs> มีศิลปินท่านหนึ่ง ชื่อว่าคุณไพบูลย์สุวรรณกูฏซึ่งเป็นรุ่นอภิ senior มากเสียชีวิตไปแล้วนะคะเก่าแก่มากมายแล้วทีนี้เนี่ยก็
ฝากถือแป๊บนึง ถ่ายคนพูด
มีลูกสาวของคุณไพบูลย์คือคุณภาพตะวันซึ่งเป็นศิลปินเหมือนกันนะคะเขาก็ติดต่อมาบอกว่าเขามี อาร์ไคฟ์มี material หลายๆอย่างของพ่อเขาอยู่นะคะเช่น เรื่องสั้นที่คุณไพบูลย์เคยเขียนอะไรเงี้ยคือไม่ได้มีแค่งานศิลปะแต่ว่าคุณไพบูลย์ก็เขียนเรื่องสั้นเขียนหนังสืออะไรด้วยซึ่งมัน ส่วนหนึ่งของเรื่องสั้นพวกนี้เนี่ยอยู่ในหนังสือที่ถูกเซ็นเซอร์ในสมัยที่เขาเซ็นเซอร์หนังสือกันมากๆนะดังนั้นมันน่าจะมีการเก็บรวบรวมนะคะแล้วก็ทำเป็นโครงการวิจัยขึ้นมาคือทำ archive แล้วก็อาจจะทำงานวิจัยอะไรขึ้นมาชิ้นหนึ่งเพื่อที่จะสร้างคำอธิบายเกี่ยวกับ บทบาทของศิลปินคนหนึ่งหรือในภาพที่กว้างกว่านั้นขึ้นมานะคะว่ามีถูกเซ็นเซอร์อะไรยังไงในยุคสมัยไหนมีความสัมพันธ์กับสังคมในยุคนั้นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ติดต่อมานะคะแล้วก็ดิฉันก็มาเล่าให้เกี่ยวฟังนะคะว่าเราควรจะเก็บสิ่งนี้นะเพราะเรามองว่า archive นี่แหละที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่ต่อไปในการที่เราจะสร้าง องค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์ขึ้นมา จากสิ่งที่มันจากภาวะที่มันขาดแคลนนะคะอย่างที่บอกคือเรื่องอะไรก็ไม่เคยถูกเขียนทั้งนั้นแหละนะไม่รู้จะเลือกเรื่องอะไรก่อนนะคะแต่นี่คือ เรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาก็ approach เรามาว่าน่าจะทำโครงการอันนี้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่ให้มัน ไปต่อเติมไอ้ missing piece ในประวัติศาสตร์ศิลปะเข้ามาอีกนิดหนึ่งอะค่ะ
ครับขอคำถามสุดท้ายแล้วกันง่วงนอนกันหรือยังครับ รู้สึกง่วงเลย คำถามสุดท้ายได้ป่ะ ครับยังไงก็ได้ขอคำถามสุดท้าย ขอแบบใครแบบคำถามเด็ดๆปิดแบบเด็ดๆมีไหมครับ ไม่งั้นผมถามเองแล้วกัน คืออันนี้เป็นคำถามโง่ๆแบบเลแมนมากเลยครับคือ
อันไหนบอกว่าจะเด็ดเด็ด
เออ
เออ
เดี๋ยวฟังเองแล้วกันว่าเด็ดหรือเปล่านะครับฟังเอง คือเราพูดเรื่อง แค่ไง contingency ของการเขียนประวัติศาสตร์เอง basically นั่นคือธีมของวันนี้ใช่ป่ะคือผมอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนธรรมดาอย่างผมหรืออย่างคนทั่วไปเนี่ยเราจะอยู่กับความจำ การจำการลืมแล้วก็การเขียนประวัติศาสตร์แบบ ซึ่งมันก็ไม่ได้ objective ไม่ได้เป็น natural science ขนาดนั้นเนี่ยเรา จะอยู่กับมันยังไงดี
ตอบยังไงดี
ก็ สำหรับดิฉันก็คงต้อง บอกเหมือนคือย้อนไปกลับไปที่ประวัติศาสตร์ใช่ไหมว่าในเมื่อมันเป็นลักษณะของ patchwork หรือมันเป็นลักษณะของจิ๊กซอว์ที่เราต่อกันเนี่ย นะถ้าเกิดสมมุติว่าสิ่งความทรงจำที่เรามีเนี่ยมันเป็นความทรงจำที่มันไม่ได้มันเป็นอะไรอะเข้ารูปเข้ารอยหรือว่าเป็นแบบแผนเดียวกันกับสิ่งที่สังคมมีหรือ collective memory มี เราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้อง เสนอหรือเปล่า หรือในขณะเดียวกันคือหมายความว่าเราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องเปิดพื้นที่ใหม่ๆใช่ไหมเหมือนอย่างที่ ดิฉันก็เชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้กำลังพยายามอยู่ อย่างกรณีของยกตัวอย่างนี้ดีกว่าคือ Facebook
อืม
ดิฉันว่า Facebook เป็นตัวอย่างของการเปิดพื้นที่ที่ชัดเจนมากแน่นอนว่าการความหลากหลายของข้อมูลข่าวสารเนี่ยหรือว่าความ หลากหลายของวิธีการในการมองเนี่ยมันมีสูงมาก แต่ในนัยยะหนึ่งเนี่ยมันคือการเปิดพื้นที่ที่มันไม่เคยถูกมันเคยถูกปิดมาตลอด ใช่ไหมและซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้หลายอย่าง หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใน ดิฉันไม่แน่ใจว่าที่วิทย์ถามเนี่ยคือถามในลักษณะว่าเราจะเก็บกดความขมขื่นแล้วหรือเปล่าเหรอหรือว่ายังไง
อย่างนั้นก็ได้ครับ
เก็บกดความขมขื่นเหรอ คือดิฉันเชื่อว่าอย่างหนึ่งเนี่ยคือ ในงานชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เกียวอาจจะตั้งใจจริงๆให้มาพูดเนี่ยก็คืองานชิ้นเก่าที่เคยเขียน คือเรื่องของการให้อภัย กับความทรงจำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็คือว่า จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการเก็บ นะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราเฮ้ยเราจะสามารถที่จะพูดถึงพื้นที่ที่มีอยู่ร่วมกันได้ยังไงมากกว่าโดยการที่บอกว่าโอเคถ้าเกิดสมมุติว่าความทรงจำที่เรามีเนี่ยมันต่างกันมาก มันจะมีใครไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน ในการที่จะ แท็กความทรงจำที่มันถูกลืมอ่ะใส่ลงไปได้ไหม อย่างเงี้ยคือในงานชิ้นนั้นมันต้องการบอกว่าโอเค เวลาที่ถ้าคุณอยากเปิดพื้นที่ใหม่บางครั้งคุณอาจจะต้อง ให้อภัย หรือ เราคือในงานชิ้นนั้นเนี่ยพูดถึงอาเรนฮาน่าอาเรน แล้วก็พูดถึงว่าคืออ้างอาเรนมาบอกว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยการที่เราให้อภัยมันไม่ได้แปลว่าเรา forget นะ คือเรายังจำอะ แต่เฮ้ยเรา forgive อะ แล้วเรา ก็จะได้มีพื้นที่อีกจำนวนมากมายซึ่งเราสามารถใช้ได้ ซึ่งวันหนึ่งในพื้นที่เหล่านี้มันอาจจะนำมาซึ่ง reality บางอย่างที่มันหลากหลายแล้วก็ชัดเจนขึ้นกว่าการที่เราเลือกที่เราจะ ไม่ทั้ง forget แล้วก็ไม่ทั้ง forgive หรือเปล่า
พี่ปงมีอะไรจะ ติดท้ายไหมครับอย่างพูดในแง่แบบความจริงผมก็คิดเหมือนกันแบบอะไรคือถ้าเกิดประวัติศาสตร์มันรวมถึงความไม่แน่นอนขนาดนี้เนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วเรานักประวัติศาสตร์ อะไรคือเราทำอะไรกันแน่เราฟังก์ชันของเราคืออะไร กันแน่ ก็จบ
ค่ะก็เดี๋ยวเอาอันแรกก่อนก็ได้ที่วิปถามครั้งแรกว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเราจะอยู่กันยังไงใช่ไหมคะแล้วเราจะอยู่กันยังไงในเมื่อ มันไม่มี absolute truth ที่จะค้นพบนะคะ ตอบแบบทื่อๆก็คืออยู่โดย aware ว่ามันเป็นสิ่งประกอบสร้างเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่ความจริง absolute นะคะคำถามต่อมาคือแล้วทีนี้นักประวัติศาสตร์ทำอะไรในเมื่อยิ่งทำงานต่อให้ทำงานให้ล้มประดาตายยังไงก็ไม่สามารถที่จะสร้างภาพที่สมบูรณ์แบบของอดีตได้หรอกใช่ไหมแล้วทีนี้นักประวัติศาสตร์จะทำงานไปทำไมเราตกงานกันหรือเปล่าคำตอบคือมันไม่ตกงานนะคะคือในเมื่อมันเป็นการความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้เนี่ยคือคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะต้องไม่สมบูรณ์แบบเพราะคุณจะต้อง selective เนี่ย ก็คล้ายๆกับคนที่ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ที่คุณต้อง aware ว่าลักษณะแบบนี้ มันมีอยู่ เหมือนกันแล้วหน้าที่ของคุณก็คือว่าคุณก็ต้องพยายามที่จะสร้างเรื่องที่ถึงแม้จะไม่สมบูรณ์นี่แหละแต่สร้างมันขึ้นมาเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันเป็นเหมือนกับจิ๊กซอว์หลายๆอันใช่ไหมคะนั่นต่างมุมมอง ก็ได้เรื่องเล่าออกมาที่ต่างกันแน่นอนว่าเช่น แก๊งนิยมเจ้าก็จะมองอดีตในแบบแบบหนึ่งแต่ถ้าคนที่มีมุมมองหรือมีอุดมการณ์แบบอื่นไม่ยอมเข้ามาพูดถึงเรื่องเดียวกันจากมุมมองอื่นอันนั้นก็เป็นมุมมองที่โดมิเนตไปเลย
อืม
ถูกไหมคะหน้าที่ของนักประวัติศาสตร์จึงเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อให้ field มันเติบโตอ่ะ มันอาจจะมาจากมุมมองที่หลากหลายก็ได้แน่นอนว่าเรื่องเล่าที่มาจากมุมมองที่หลากหลายย่อมขัดแย้งกันเองย่อมตีกันเองใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้มองว่าความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องลบตรงกันข้ามความขัดแย้งเป็นพลวัตเป็นเรื่องบวกนะคะคือ field สาขาวิชาจะเติบโตก็ต่อเมื่อมีความขัดแย้งนะคุณใครสักคนเขียนอะไรออกมาอย่างหนึ่ง คนอื่นคิดอย่างหนึ่งเขียนออกมาเพื่อแย้งเพื่อค้าน แล้วก็ทำอย่างเงี้ยกันไปเรื่อยๆและนี่คือวิธีที่สาขาวิชามันเติบโตอ่ะดังนั้น ความก้าวหน้าหรือความเจริญเติบโตของสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์มันเกิดมาจากความขัดแย้งดังนั้นเราไม่ควรจะมองความขัดแย้งว่ามันเป็นเรื่องเชิงลบตรงกันข้ามมันเป็นพลังที่ทำให้เกิดความสร้างสรรค์นะแต่ท้ายที่สุดสิ่งที่เราได้ก็คือภาพที่มันมาจากหลายมุมมองมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณสามารถสร้างเรื่องที่สมบูรณ์แบบไม่ได้ก็ตามแต่ว่ามันยังดีกว่ามีแค่มุมมองเดียว
สวยมากครับครับโอเคครับคงจบแค่นี้แล้วกันนะครับครับขอบคุณพี่เกียวที่เชิญพวกเรามาพูด ครับ
เราจะได้ลืมประวัติศาสตร์กันค่ะ
หนีกลับแน่เลยอะ
ลืมไปเลยค่ะดื่มให้มันลืมกันไป
ครับขอ
เปิดเลย
ได้